ทุกคนสวยมากนะครับบนโรงแรมนะทุกคนจ๋า ที่พักหรู Chada@Nakorn ดูสิครับทุกคน สุดยอดนี่จะให้อวดห้องนะครับไปดูดูรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยจากวันนี้นะครับ นี่ครับ น้องต้นข้าวไงครับวันนี้ นี่ครับทุกคนจ๋าเวลาประมาณหกโมงก็จะมีรายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ยถ่ายทีวีไม่ได้เดี๋ยวมันบอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์มันก็จะแบนเราอีกนะฮะลงโพสต์คลิปไปก็จะไม่มีคนดู บางทีมันก็ปิดกั้นเราอยู่แล้วด้วยเพราะว่ามันมีเสียงดนตรีจากการอุ้ยดูพระอาทิตย์สวยมากดนตรีจากเสียงที่แบบเวลาเราไปกินข้าวอ๋ออยู่ในโรงแรมแล้วเปิดทีวีเปิดโทรทัศน์อย่างเงี้ยถ่ายโทรทัศน์มันก็บอกเราละเมิดลิขสิทธิ์ทุกคนดูสิอยากลงไปตรงนี้จังเลยมีทางไปไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เช้าเรากินอาหารเช้าที่โรงแรมกรุบกริบแล้วก็เดินเข้าไปในเมืองไหมเก็บบรรยากาศในเมืองไปเนาะ จะได้รู้ว่ามา Chada@Nakorn เราก็เดินเข้าในเมืองไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศไงทุกคนถูกไหมแต่ถ้าเกิดใครชอบบรรยากาศแบบในเมืองจริงๆรถไฟตรงนั้นก็จะเป็นแนวแบบว่าประตูน้ำหรือว่าเป็นประตูน้ำเอ่อของแห่งเมืองนครก็จะมีร้านรวงเหมือนตลาดสดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเราให้กำลังใจน้องต้นข้าวแชมป์สามสิบสามสมัยแล้วเหรอเป็นคนกาญจนบุรีที่ประกวดดวลเพลงชิงทุนโอ้ยแต่ละเห็นไม่อยากให้เห็นหน้าตัวเอง ฮะ ขอโทษด้วยนะครับอย่าตกใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขายหน้าตา นี่ฮะบรรยากาศ Chada@Nakorn นี่ฮะเริ่มมืดนะฮะทุกคน เริ่มมืดแล้ว อาทิตย์อัสดงทุกคนที่นอนสบายเดี๋ยวจะไลฟ์สดทุกคนจ้ะ จะไลฟ์สดอวดให้โลกรู้ว่าเรามาชิลมา feel ที่ Chada@Nakorn นะฮะในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชแต่ออกมาหน่อยเนี่ยอุ้ยมีฝูงค้างคาวเหรอนั่นน่ะ มีฝูงค้างคาวทุกคนน่ะ สวย ทุกคน เรามานอนที่นี่สามคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าเมืองไปหาอะไรกินไหมน่าจะไปหาแกงใต้ต้นฉบับที่นี่แกงใต้นครศรีแล้วก็ไปพระธาตุเมืองนคร นะครับไปศาลหลักเมืองเก็บบรรยากาศสบายๆเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งดูสถานการณ์ด้วยทุกคนจ้า จริงๆไม่อยากออกไปไหนเลยเจอโรงแรมน่ารักแบบนี้น่ารักแบบบรรยากาศดีแบบนี้นอนทำงานนั่งทำหลักสูตรทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยฮะ นะฮะมีความสุขทุกคนจ้าดูสิ
ร้านของป้าค่ะแต่ว่าแต่ว่าหนูเป็นไปช่วยขาย
อ๋อหนูไปช่วยขายด้วยร้านเป็นลูกชิ้นหมูปั้นสด
ใช่ค่ะ
ปั้นกับมือเลยไหมปริ๊ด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 อย่างงี้ไหม
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่ามีเครื่องปั้นค่ะ
มีเครื่องปั้นแล้วก็ออกมาลูก
ชัดไหมไม่ค่อยชัดเนาะเครื่องนี้ทุกคน ช่องนี้
สี่โมงเช้าเขาก็มาทุกวัน มีสาวครอกัน น้องสาวเขาหรือแฟนเคียงข้าง ท่าทางสำอางสวยเจอหน้าฉันคุยไม่นานแล้วไป ดูเหมือนเกรงใจ คนตาม มาด้วย
มาลุ้นกันนะครับว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
ทั้งกล้วยและคุณคนสวยเขาก็ช่วยถือไป อยากทราบว่าสาวคนนั้นเขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร ถ้าเป็นแฟนฉัน
มีต้นข้าวสองคน
ก็ขอโทษแต่ถ้าเธอโสดฉันก็ดีใจ เพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัว
มืดแล้วครับข้างนอก
จากกันต้องหันมองตา เลือดสาวสู้สาฉีดยา จนอุ่น ใกล้เขาแล้วใจเราว่าวุ่น เจ้าพระคุณขอให้โสดที่เธอ ขอให้โสดที่เธอ
โอเคนะครับทุกคนพอสมควรหอมปากหอมคอ นี่คู่แข่งท้าชิงครับ นี่คุณป้าของน้องต้นข้าว คุณย่าไม่ใช่คุณป้า เนี่ยฮะมานอนโรงแรมหรูหราสบายๆได้ดูรายการที่ตัวเองชอบ เตียงสบายๆดูสิทุกคน นอนสบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้า โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ดูซิมาลุ้นกันว่าจะโดนละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะถ่ายแบบนี้